จากตำนานเหรียญรุ่น 1 สู่รุ่น 2 เจริญก้าวหน้า วันนี้มีวัตถุมงคลรุ่น 2 ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามอีกแล้ว รุ่นแรกสร้างประวัติศาสตร์มีคนถามหากันเยอะมาก เพราะการสร้างจำนวนน้อยและรูปลักษณะเป็นเอกลักษณ์ วันนี้เหรียญรุ่น 2 ชื่อรุ่นว่าเจริญร้อยปีไก่กระซิบ เหรียญลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นจะมีไก่อยู่ด้านข้าง 2 ตัวตรงหูของหลวงพ่อนะเห็นไหมครับ สวยงามมากๆ มีลงยาการันตีลงทั้งหมด 90% เลยทีเดียว และที่สำคัญ เหรียญรุ่นนี้การันตีเนื้อเงินอยู่ที่ 4 เหรียญใน 1 ลัง โอ้โห จะสุดยอดไปไหนนะครับ และยังการันตีเนื้อเงินหน้าทองคำอีก 1 เหรียญ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ มีการันตีเนื้อนวะอีก 5 เหรียญโหสุดยอดจริงๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ยังมีรายการเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมาย และเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนห้ามพลาดเลยเดียว ก็คือ สร้าง 100 รัง 10,000 เหรียญ แต่ มีการลุ้นเหรียญทองคำ1เหรียญน้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับ จะเป็นเหรียญทองคำเลย และที่สำคัญเขาจะเขียน รูปลักษณะแบบไหน เดี๋ยวรอติดตามกัน ส่วนรุ่น 1เจริญก้าวหน้า เขาเขียนกระดาษและลายเซ็นผู้สร้างไว้ข้างในใครเปิดเจอติดต่อรับเหรียญทองคำไปเลย โอ้โห สุดยอดแล้วนะครับ สร้างน้อยยังไม่พอ เหรียญสวยยังไม่พอนะครับ ยังมีการลุ้นเหรียญทองคำด้วย ใครอยากจะรู้นะ นี่เลยนะครับ ดูตามนี้นะ